การขับรถเดินหน้าและหยุดรถเทียบทางเท้า ผู้เข้ารับการทดสอบต้องขับรถเดินหน้าตั้งแต่เริ่มขับรถอย่างต่อเนื่อง ไปจนถึงจุดทดสอบที่กำหนดให้หยุดรถ โดยให้หยุดรถได้เพียงครั้งเดียวณจุดที่กำหนดให้หยุดเท่านั้น ด้านซ้ายของรถต้องขนานกับขอบทาง และห่างจากขอบทางไม่เกิน 25 เซนติเมตร กันชนหน้าหรือล้อหน้าสุด หรือขอบล้อสำหรับรถที่ไม่มีกันชนหน้า ต้องไม่ล้ำเกินจุดหยุดรถข้างทาง และต้องอยู่ห่างจากจุดหยุดรถนั้นไม่เกิน 1 เมตร ต้องไม่ขับรถปีนทางเท้าหรือขอบทาง